สวัสดีค่ะ พอดีมีกล้วยหอมเหลือเยอะเลยค่ะ สุกงอมแล้วค่ะ ทานไม่ทันจะทิ้งก็เสียดายค่ะ เอามาดัดแปลงทำมัฟฟินกล้วยหอมดีกว่านะคะ เราก็จะใช้วัสดุอุปกรณ์ที่มีอยู่ในบ้านนะคะ เราไม่มีเนยนะคะ เราก็จะใช้น้ำมันแทนค่ะ หน้าตาออกมาอาจจะไม่สวยนะคะ แต่ความอร่อยรับรองค่ะ อร่อยเหมือนกันค่ะ มาค่ะ มาทำมัฟฟินกล้วยหอมกันค่ะ ส่วนผสมประกอบด้วย แป้ง หนึ่งร้อยสามสิบห้ากรัมค่ะ กล้วยหอม สองร้อย กรัมค่ะ น้ำมัน หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมค่ะ น้ำตาลทราย หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้ากรัมค่ะ ไข่ไก่สองฟองค่ะ น้ำมะนาว หนึ่งช้อนชาค่ะ เกลือป่น หนึ่งในสี่ช้อนชาค่ะ ผงฟูหรือ Backing powder ครึ่งช้อนชาค่ะค่ะ เบกกิ้งโซดา ครึ่งช้อนชาค่ะ เนี่ยนะคะ ถ้าใครชอบหวานก็เพิ่มได้นะคะ ต้องชิมกล้วยด้วยนะคะ ถ้ากล้วยหวานมากเนี่ยเราก็ลดน้ำตาลลงได้นะคะ เราจะร่อนของแห้งนะคะ ใส่ Backing powder ครึ่งช้อนชา เบกกิ้งโซดา ครึ่งช้อนชาค่ะ เกลือค่ะ เสร็จแล้วก็ตักส่วนผสมใส่กระชอนร่อนค่ะ เราจะบดกล้วยนะคะ ให้แหลกค่ะ ใครถนัดวิธีไหนก็ใช้วิธีนั้นนะคะบดใส่ไข่ลงไปในชามผสมค่ะ ใส่น้ำมะนาวลงไปค่ะ แล้วก็ตีด้วยความเร็วสูงนะคะ ใส่น้ำตาลค่ะ เป็นเวลาเจ็ดนาทีนะคะ เนื้อที่ไข่ที่เราตีก็จะประมาณนี้ค่ะ พอครบเจ็ดนาทีแล้วนะคะ เราก็จะเติมแป้งลงไปค่ะ แล้วเราก็จะตีด้วยสปีดต่ำสามนาทีนะคะ ระหว่างนี้ก็ค่อยๆเติมน้ำมันลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็ตีด้วยสปีดสูง อีกสามนาทีนะคะ พอครบหกนาทีก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เราจะอุ่นเตาอบนะคะ ไฟล่างไฟบน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เสร็จแล้วก็ใส่กล้วยลงไปนะคะ เราก็ตีต่อค่ะ ตีด้วยสปีดสูงเป็นเวลาสามนาทีนะคะ เนื้อขนมที่ได้จะประมาณนี้ค่ะ เตรียมพิมพ์ขนม มัฟฟินไว้นะคะ เอาถ้วยกระดาษรองซะหน่อยนะคะ ตักขนมหยอดใส่ถ้วยนะคะ ประมาณสามในสี่ถ้วยนะคะ หยอดเสร็จแล้วค่ะ นำเข้าเตาอบค่ะ จะใช้เวลาอบนะคะ เป็นเวลา ยี่สิบ นาทีค่ะ ต้องดูด้วยนะคะ ถ้าหน้าเหลืองแล้วก็ ลองทดลองดูว่าสุกแล้วก็เอาออกได้นะคะ ขนมสุกแล้วค่ะ นำขนมทิ้งไว้บนตะแกรงให้เย็นนะคะ มัฟฟินกล้วยหอมของเราก็เสร็จแล้วค่ะ หน้าตาอาจจะไม่สวยนะคะ แต่อร่อยค่ะ ทำก็ไม่ยากเห็นไหมคะ เวลามีกล้วยเหลือๆนะคะ อย่าทิ้งค่ะ นำมาทำมัฟฟินกล้วยหอม ไว้ทานยามบ่ายๆนะคะ ทานคู่กับกาแฟ หรือน้ำชาก็เลิศค่ะ ไปลองทำกันดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมมากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ